พัดลมพัดลมไฟบกเขากาสิแก้เบ่งว่าใบพัดมันยังปิ้นได้ดีบ่มันมอนบ่กายังมอนดีอยู่แล้วก็สิหันหลังมันออกมาแล้วก็สิแก้เอาฝาหลังมันออก จะบัดเบิงว่ามันมีสายใดขาดก็มีนอสีอันอันออกจากแล้วนดัดหลังจากหันนอดแล้วก็ค่อยๆแก้ออกมา แล้วก็อเมตเตอร์มาวัดไฟเบิง่งว่ามีไฟ a อซีสองซามาบ่หรือว่าสายปักขาดว่ามาอยู่เนาะมีมาก็มีไฟ2อ0เซามาก็แสดงว่าปักเสียบบขาดวันนี้สิม,มาวัดเบิง่งวัดที่สายคอมมอนสีแดงวัดโอม ใส่ใส่คอมมอนใส่คอมมอนวัดโอมเทียบกับแต่ละคดก็คือว่าแต่ละเลขบ่มีอันใดขึ้นเลยวันนี้ชิมาวัดแต่ละเลขเบิงขึ้นเลขนี้ก็ขึ้นก็แสดงว่าเส้นสีแดงนี่ขาดแล้วแล้วก็สีป็น้ำเบิงตอนนี้จะอ่านไว้ก่อน ก็มันน้ำเบิองว่าเส้นสีแดงมันมามันมาจังใดแล้วก็มันขาดอยู่วนใดก็ค่อยๆดึงมาถ้าดึงแห้งเส้นคนรววสิขาดลายตืมก็ใส่ใส่หัดมาหัดไว้ก่อนป้องกันไว้เพราะว่าใส่หัดโตที่อยู่น้ำอยู่น้ำอันนะคนรววนั่นมันเริ่มจะเปลี่ยนสีละ สีมันลืมออกเหลืองๆยามันโดกเจาก้านแกนสเตเตอร์โตกลงมันสีหลุดขาดเบบดถ้าหลุดขาดนี่บูฮู้เนี้ยสิต่อเลยเพราะมันหลายเสียนพดก็เลยว่าป้องกันไว้ก่อนพอใสา่ฮัดมาหาดไว้จกสองเส้นก่อนหลังจากหัดสายเยมห้อย ก็ไปหาคีมมาหนีบหนีบออกเพื่อจะซอกหาฟิวมันมันมีฟิวเขาเอิ้นมาเทอร์โมฟิวก็เซมิเตอร์มาแทกเบ่งว่ามันขาดบ่เส้นสายไฟสีแดงที่ว่ามาจากด้านลุ <S <S ่มที่ว่าเซมิเตอร์แทกแล้วมันขาดมันกะขึ้นมาหาเทอร์โมฟิวนี่แหละ แทกเบิงมันจะแทยงยากเนี่ยเพราะว่ามือหนึ่งมือหนึ่งขาดจับมิเตอร์ก็บวกขึ้นแล้วก็สิตัดออกมาแทกทั้งนอกเลยคอยวาวมันขาดแล้วละ่ะแต่ว่าสิตัดออกมาแทกให้เบิงเพื่อความแน่ใจว่ามันขาดแทบบ่ ก็เซมิตเตอร์วัดเบิงวัดเบิงเคียเบิงก็บุกข,ขึ้นก็พยายามเคียบางเทือว่ามันขึ้นแต่ว่ามันขาดแล้วละ่ะเคีามาให้เบิงกี่ใกล้ตัวหนังสือมันกาดนิดน้อยสองเอม แล้วค่อยกะไปหาตัวใหม่มาตัวนี้ก็บสองแอมขึ้นกันแต่ว่าองศามัน้อยห้าสิบองศามันจะสูงกันตกกัวเก่าแล้วก็สีมมปอกใส่ไฟใส่ไฟที่ว่ามันเป็นเป็นสายหุ้มลวดที่ว่าเป็นลวดฟิวเมื่อกี้นี่แหละ ก็ค่อนข้างจะแข็งหลังจากที่ว่าปอกปอกใส่ไฟแล้วก็ใส่เอาฟิลมามัดมัดเกี่ยวเข้ากันแล้วก็จัดระเบียบหลังจาก จัดระเบียบเพียมห้อยแล้วก็เอาตะกัวมาจอดเติมใส่ให้มันอยู่ดีแล้วก็ใส่าสหัดมหาหัดเติมก็ต้องได้จอดตะกัวเพราะว่าโดนๆไปค,ค่อยๆค่อยๆหมัดไว้ละละโดนไปแล้วมันเป็นอาการไฟบุกเข,ขายันว่ามันเกิดขิมอย่าง พัดว้ลาดังนั้นจึงได้ใส่ตัวกัวจอดแกว่ายุดีละก็เอาคีมมาหนีบส่วนเกินทิมแล้วก็ทอดแกนสเตตเตอร์ออกมาคอยกาเสียน้ำมั้เติมหน่อยหนึ่ง อากาสียอดน้ำมันหลังจากนันก้นเกษีประกอบเบื้องว่ามันได้บอสังเกตเบื่อแล้วแก่นนี่มันก็จอยละเพราะว่ามันดำมันเป็นหอยหะกอยห้าจนดำเลยแต่ว่าค่อยกัสีอานมามัยและวกษีประกอบลงเบื้องว่ามันจะได้บอ ส่วนว่าบอลบูธกับได้อนามายขี้กันปกติค่อยกัดจีจุมทินเนอร์แต่ว่าเท่านี้ค่อยบริจุมทินเนอร์อ่าอนามายออกค่อยๆหมุนไปเรื่อยๆพุ่นไปเรื่อยๆ ให้คาบให้คาบน้ำมันเก่าแล้วก็คาบคริมยางที่ว่ามันติดอยู่ในบูทออกให้เหมดเบิ้งคาบคริมยางจากนั้นก็ยอดน้ำมันหน่อยหนึ่งเป็นน้ำมันสำหรับยอดพัดล้มโดยเฉพาะหลังจากยอดน้ำมันแล้วก็ประกอบ ประกอบเข้าทางด้านหน้าค่อยบาได้อนาไมยเพราะว่าค่อยขึ้ว่าทางด้านหน้ามันยังดีอยู่มันมันเปลี่ยนยอนด้านหลังนี่แหละเพราะว่าแกนด้านหลังมันจอย ก็บูดม,มันเลีงแล้วก็หลังจากประกอบเป็นห้อยกบมาเปิดเบิงประกอบ่าบบุป,ปินแล้วก็มีเสียงดังดังต,ตื้อแต่ว่ามันมันบุป,ปิน โคปินเลยปินด้านหน้ามันออกมาแต่ว่ามุนเบิ้งมันก็ครองดีอยู่ได้ล่ะมุนเบิ้งบวฟืดจังหน่อยเลยแต่ว่าค่อยกาชี้มั่งออกมา ก็แว่เป็นน้ำแก่นมันจอยแล้วก็บูนมันหลวมละก่อมากมาแล้วก็ค้อนเบิงค้อนมันแก่นมันชีซูมภาพมาใกล้ๆใกล้แล้วเนาะค้อนเบิงสังเกตว่ามันมันเน่งเน่งนิดหน่อยเน่งนิดหน่อยกับมีผลที่ให้แก่นมันติดติดกับสเตเตอร์เป็นบอยย้อนสาเหตุ บุรมันรวมแล้วก็เกียมันจอยเกยีมันจอยแล้วก็บุตรวมมันจะเน่งเวลาเขาเปิดมันจะติดกับสเตเตอร์แล้วค่อยกามางมาอันนี้มันสลักมันทุกๆเท่อก็ต้องได้แก้สลักสลักอันนี้มันสลักล็อกใบพัดลม า,าเลียกอย่างมะขอออกจากนั้นกาหันหน้าออกมารถมีซีอันกระมายไว้ก่อนก่อนที่จะดึงออก เวลาประกอบจะได้ประกอบตามที่หมาไว้มันจังคอยมองงก็ค่อยๆดึงออกมาด,ดึงดึงอน,นาสเตเตอร์ออ,อกหังจากดึงสเตเตอร์ออกแล้วก็ดึงเกนียนออมาเกียนด้านหน้ากับ บ้ได้จอยปันดเนาะเบิ่งจากหอยมันกะมีหอยขูดนิดหน่อยมีหอยขูดนิดหนึ่งแล้วก็ยูที่โรเตอร์ก็เห็นหอยหาทั้งสองส่วนเลยทั้งทางด,ด้านหน้าแล้วก็ด้านหลังด้านหน้าด้านหลังมีหอยหาเบิดเป็นบ่อหอยหาหอยหาดำๆ ก็แปลว่าบูธท,ทั้งด้านหน้าแล้วก็ด้านหลังแม่นร่วมมาแล้วแล้วก็แกนกระจอยบละเอากระดาษที่สู้มาน้าไม้เบิ่งน้าไม้เสร็จคาบน้ำมันออกมันมีข้าวน้ำมันข้าบน้ำมันบักลาลาย เพราะว่าเจ้าของเครื่องเป็นเอาน้ำมันหยอดยอดจนเยื่อมเลยแล้วค่อยกับมั่งบูนออกมามั่งบูน,บนมาออกมาเรียบร้อยละมั่งิดทั้งสองฝาเลยแล้วก็บูนมาสวมให้เบิง่งมือสวมก็แกนลองเบิง่งว่ามันรวมซ้ำใด สามารถสู้ได้ยังเสรีเลยว่ามันรวมแหงแล้วก็ค่อยแจวตารับลูกปืนมาสวมใส่เบิง่งมันกะมันใจคับๆหน่อยหนึ่งถ้าหากว่ามันมันบุรวมค่อยๆขึ้นว่าสีใส่ตารับลูกปืนแทนบูธแต่ว่าค่อยยัาตารับลูกปืนเข้าไปแล้วมันมันลงประจำมันเขินขึ้นมาหน่อยหนึ่ง เ่าค่อยขึ้นวาสีไส้ดอกสวานมามาควนมาควนเบาให้มันให้มันเพียงเวลาวางเวลาวางจะลับลูกปืนมันจะได้แจ่มดีก็ใส่ดอกสวานควนควนเบาควนบอลที่ว่ามันมันดูนขึ้นมาให้มันเพียง ก็ค่อยๆค่อยๆค,ควัยนไปบ่าต้องเน้นแหงถ้าเน้นแหงมันจะมันจะตีมือวางค่อยๆแล้วก็ค่อยๆหมุนไปถ้ากล้ามมาได้ก็แล้วก็ซ้าแล้วก็ใส่มือรูปลองเบิงมามันเพียงดีบอล ข้ามันเพียงแล้วก็มันได้ถ้ามันบบเพียงก็ได้ควนต่อเอามือรูปลองเบิงก็มือรูปเบิงมือรูปเบิงแต่ละบอลค่อยก็กกว่ามันเพียงดีละก็ได้ละต่อไปกะจิกควนอีกเบ้าทางหน้าอันนี้มันดอกสว่าน ดอกสวานจะต้องเป็นดอกแนวนี้สำหรับควรนหลังจากที่ค่อยควานฝาทั้งสองฝาเิมห้อยแล้วก็น้าไม้ก็วันนี้สีมะไซต์ตดรับลูกบ่น เลยตะลารุกปืนแทนบูทเพราะว่าบูทมันหาซื้อยากเ,าเลยว่ามาใส่ตะลารุกปืนแทนแล้วก็เอาน็อตซอดใส่เพื่อจะใส่น็อตแต้เข้าให้มันเจ็บดีน็อตกระเมนน็อต14น็อตเบอร์14 แล้วก็ใส่ประแจเบอร์สิบสี่มาหัน่นหั่นนี่มันเจ็บกาวไมมันตึงแต่ว่าบรต้องแน่นก็นได้กาว่มม,ออมันตึงแล้วลก,ออก็ไม้ออกคือเกา่าตึงแล้วเนาะตึงแล้วก็ไม้ออกไม้ออกคือเก่า เหตุแบบนี้เพื่อให้ตะรับลูกปืนเข้าเทียงดีเอาม,ามือลูกเบิงเพียงจัดเลยยังอีกฝาหนึง่งามาให้เบิงตะรับลูกปืนเบอร์หกสองปดความกว้างเก่นภายในแมน8ปดมิล มนหลังจากใส่ตะลับลูกปืนไปเหียมห้อยแล้วก็ประกอบประกอบแกนเข้าไปแกนโรเตอร์มันจะขับเนี่ยแต่ว่าก็ค่คอยๆสั่น หลังจากใส่เข้าไปเห่มห้อยกับมูลสบายเลยเรียนจัดแล้วก็ประกอบแกนแกนสเต,เตเตอร์เข้าไปแกนคดลวดจะั่้กับอัดฝาหลังถ้าหากว่าโบหมายไว้ก่อนก็สีงงอยได้เลยนะ ต้องจ้งหันนอตกับคอติมหนยหนึ่งเพื่อเพื่อบาบายให้มันตึงถ้าหากว่าเ้าเคาะมันก็จะความตึงของมันจะอค่อยๆไม่ออกแล้วก็หันนอดให้มันเจ็บติมอีกหั่นบุตรน็อดเลยตอนที่ว่าเ้าสิเคะกับ ก็บบต้องหัน่นแฉบหลายหลังจากที่ว่าเขาค่อยเรียบร้อยแล้วมันมอนแล้วเขาก็จังค่อยหั่นนอดให้มันเจ็บแ็บจากนั้นก็มาเปิดทดลองเบิง่งมันก็หมุนได้ละใส่ได้เยี่ยมห้อยใส่ไปใส่มาอย่า,ยสา,ยายงสบายเลยแล้วค่อยกัสซีประกอบฝา ยังเหลือสิ้นส่วนอันสุดท้ายแมนเดลอกเดลอกระวังจึงกับแกนแกงไปแกงมาแล้วก็เปิดลอง,บงเบิงเปิดเบิงเธอสุดท้ายหลังจากที่ว่าเอาประกอบแล้วก็โอเคเนาะยบห้อยแล้ว